ทาง Hoop Station ได้จัดกิจกรรมร่วมกับจิตรกรชาวไทยอ่ะในการออกแบบลูกบาส แล้วก็เสื้อสวยๆ แบบ สอง ตัวนี้ มาร่วมทำบุญกับ Hoop Station แล้วก็ เอ็น บี เอ Mania นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เอ็น บี เอ Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ เอ็น บี เอ Mania ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีบาสทั้งหมด แปด คู่นะคะ เช่นเคยค่ะ ก่อนจะเข้าสู่คอนเทนต์หลังเกมในวันนี้
ครับ
เรามีข่าวข่าวที่น่าสนใจมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ Boston Celtics กันก่อนนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาเอาชนะ Washington Wizards เป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับ
อืม
โรเบิร์ตวิลเลียมผู้เล่นของทีมเนี่ยมีผลตรวจไวรัสโควิดสิบเก้า
อืม
เป็นบวกครับ หลังจากนั้นเนี่ยอย่างทริสเตนทอมสันกับแกรนท์วิลเลียมเนี่ยก็ต้องเข้าสู่โควิด
ค่ะ
สิบเก้า โปรโตคอลนะครับ เนื่องจากพวกเขาเนี่ยมีการตรวจสอบแล้วครับว่าทริสเตนทอมสันเนี่ยนะครับกับแกรนท์วิลเลียมเนี่ยมีการปฏิสัมพันธ์อยู่กับโรเบิร์ตวิลเลียมครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะอาจจะนะครับอาจจะเป็นการเล่นเกมอยู่ในห้องพักในโรงแรม
อืม
หรืออาจจะเป็นการนั่งพูดคุยที่มีเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยเกิน
ค่ะ
สิบห้า นาทีขึ้นไป กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยต้องเข้าสู่โควิด สิบเก้า โปรโตคอลครับเป็นการเฝ้าระวังนะครับและล่าสุดครับแย่เลยครับแฟนๆเซลติกส์เพราะว่า
อืม
Jayson Tatum ครับมีผลตรวจไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นบวกนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะทั้งเจเรนบราวน์เจวันเต้กรีนเซมิโอเจเรนี่คือของทีมตัวเองนะครับต้องเข้าสู่โควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า โปรโตคอลครับและรวมไปถึงแบรดลีย์บิลด้วยครับจากเกมก่อนหน้านี้ครับเกมเมื่อวานเนี่ยแหละครับว่าทั้ง สี่ห้า คนนี้เนี่ยใกล้ชิดมีความมีการพูดคุยกันทาง
ค่ะ อืม
เอ็น บี เอ ก็เลยต้องเข้าสู่การกักตัวเพื่อเฝ้าระวังนะครับ
อืม
สำหรับคนที่มีผลตรวจเป็นบวกเนี่ยอันนี้ต้องหายแน่นอน สิบถึงสิบสี่ วันเป็นอย่างต่ำนะฮะเพื่อมีการเฝ้าระวังดูว่า
ค่ะ
ผลตรวจของเขาเนี่ยมันกลายเป็นลบหรือยัง แล้วก็ค่อยๆ มีทำการซ้อมมีการตรวจเช็คระหว่างการซ้อมอย่างที่เคยแจ้งก่อนหน้านี้เนี่ยแต่ในส่วนของคนที่เฝ้าระวังเนี่ยนะครับอยู่ในอยู่ในช่วง
อืม
เจ็ด วัน
อืม
ถ้าเกิดผลตรวจไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นลบเนี่ยติดต่อกันถึง หก ครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะกลับมาทำการแข่งขันได้เลยในวันที่ เจ็ด คล้ายๆกับของ เค ดี ที่เราต้องติดตามในวันพรุ่งนี้นะครับว่าสุดท้ายแล้ว เค ดี จะได้กลับมาหรือเปล่า
แย่เลยนะคะเนี่ยสำหรับทีม Boston Celtics ค่ะไหนจะ Jayson Tatum เจเลนบราวน์อีกค่ะแล้วคนอื่นในทีมอีกโอ้โหแล้วอย่างนี้เนี่ยจะเหลือแปดคนไหมคะเนี่ยสำหรับขั้นต่ำของลีกเนี่ยค่ะ
ครับ ในจุดนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นเรื่องที่แฟนๆเซลติกส์เนี่ยต้องติดตามกันสักหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้ผู้เล่นของทีมเนี่ยเหลือ
ค่ะ
แปด คนเป๊ะๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างมาคัส สมาร์ทเนี่ยเจฟทีกเนี่ยต้องกลับมาจากการบาดเจ็บเร่งด่วนเลย
อืม
รวมไปถึงเพตันพริชเชิร์ดครับ คาเซนเอ็ดเวิร์ด เทรมอนวอเตอร์ แอรอนนีสมิธนี่
ค่ะ
rookie นะครับ แล้วก็แดเนียลไทส์กับแท็กโกฟอลครับ ที่เหลือเนี่ยคือผู้เล่นที่แบบบาดเจ็บครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเคมบ้าวอลเกอร์โรมิโอแลงฟอร์ดเนี่ยสองคนนี้ก็ลงไม่ไหวจริงๆนะครับ
อือฮึ อือฮึ
เราต้องมาติดตามชมกันต่อตามข่าวกันต่อไปเรื่อยๆครับ ทีนี้หลายๆคนก็สงสัยครับว่าในในเมื่อมันมีการตรวจหนักเข้มข้นขนาดนี้เนี่ยทำไมทาง
อ่าฮะ
เอ็น บี เอ ถึงปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ ตอนนี้เริ่มเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาแบ่งการตรวจออกเป็น สอง รอบครับ รอบแรกนี่คือสมมุติว่าตอนเช้ามาเลยเนี่ยนักกีฬามาถึงสนามเตรียมทำการซ้อมเตรียมการดูฟิล์มดูเทปศึกษาคู่แข่งเนี่ยนะฮะเขาจะมีการตรวจแบบรวดเร็วครับเรียกว่า
อือฮึ
rapid test rapid test นี่คือการตรวจที่แบบว่าดูภูมิว่ามันขึ้นหรือเปล่าเป็นบวกหรือเป็นลบ
ค่ะ
บางคนเนี่ยนะครับร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนรับเชื้อมาเนี่ยแต่ยังไม่รู้ตัวภูมิมันก็ยังไม่ขึ้น ยังไม่มีผลตรวจมามันก็อาจจะเป็นลบครับ
อือฮึ
อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาจะตรวจทุกวันครับนี่คือการตรวจทุกวันแต่บางคนพอได้รับเชื้อมาแล้วเนี่ยต้อง ห้าถึงสิบ วันมันถึงจะออก แต่พอก่อนที่จะทำการแข่งขันเนี่ยครับประมาณสัก สอง ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจแบบเข้มข้น
อ่าฮะ
เรียกว่า พี ซี อาร์ พี ซี อาร์ test นี่ก็คือการแบบตรวจแบบ ดี เอ็น เอ พันธุกรรมของไวรัสเนี่ยครับอันนี้จะคือจะเข้มข้นจริงๆ แต่ว่าผลตรวจเนี่ยมันจะช้ากว่า rapid test บางครั้งเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเซธเคอรีเนี่ยกว่าจะมารู้ผลเนี่ยคือเจ้าตัวนี้ก็ไปนั่งอยู่ข้างสนามแล้ว
อือฮึ
พอผลตรวจออกมาเขาก็เลยต้องมีการรีบไปแจ้งครับ แล้วก็แยกตัวกักตัวเซธเคอรีออกไปเลย
อืม
คนที่ใกล้ชิดเซธเคอรีเนี่ยก็ต้องเข้าการกักตัวทดสอบกันใหม่เลยครับว่าเป็นผลตรวจยังเป็นลบอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้คือความเข้มงวดที่ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาก็พยายามเต็มที่แล้วครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าไวรัสเนี่ยเวลามันเข้าตัวร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆครับ
อือฮึ
บางคนออกวันนี้บางคนเดี๋ยวไปออกอีกวันนึงบางคนออกตอนบ่ายๆตอนสายๆอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็คือต้องปรับแก้กันไปแบบนี้เนี่ยครับพอเจอปุ๊บก็แยกตัวกักไป ทดสอบกันต่อไป นี่คือโควิด สิบเก้า โปรโตคอลในฤดูกาลนี้ครับ
ก่อนจะเข้าสู่คอนเทนต์หลังเกมในวันนี้ค่ะ ร่วมเดินทางสู่แสน sub ด้วยกันกดไลค์
กด sub
เรามาเริ่มกันที่เกมแรกกันก่อนเลยค่ะ การเดินทางของเดนเวอร์นักเก็ตไปเยือนฟิลาเดลเฟียเซเว่น sixers
ในเกมวันนี้ของ Philadelphia seventy-sixers ครับถือว่าเป็นตัวอย่างของผลกระทบจากไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า แบบเต็มๆจริงๆครับ เบื้องต้นเนี่ยครับทีมของพวกเขาเนี่ยไม่มี joel embiid เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่หลังนะครับ แต่ตัวเขาเนี่ยเคลียร์ไม่ต้องเข้าสู่โควิด สิบเก้าโปรโตคอลนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากมีการตรวจสอบแล้วนะครับว่า joel embiid เนี่ยมีการใส่หน้ากากเวลาพูดคุยกับเซธเคอรีมีการนั่งห่างไม่ได้อยู่ใกล้ชิดอะไรกันมากขนาดนั้น
ใช่ค่ะ อือฮึ
ดังนั้นตัวเขาไม่ต้องเข้าสู่โควิด สิบเก้า โปรโตคอลครับ ในส่วนของเบนซิมมอนส์วันนี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่เข่าซ้ายนะครับทีมก็เลยให้เฝ้าระวังไม่ต้องทำการแข่งขันครับเซธเคอรีนี่คือผลตรวจเป็นบวกหายยาวแน่นอนครับ
อือฮึ
อย่างน้อยเนี่ยมี ห้า เกม แล้วก็ยังมีในส่วนของโทไบอัสแฮร์ริสนะครับเชดมิลตันเฟอร์คานคอกมัสมาติสไทบูนเนี่ยเหล่านี้นี่คืออยู่ในกระบวนการโควิด
ค่ะ
สิบเก้า โปรโตคอลทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นการเฝ้าระวัง โอ้โห ทีมของพวกเขานี่แทบแย่เลยนะครับ เกือบจะไม่ถึง แปด คน
นั่นน่ะสิคะ
ต้อง activate ไมค์สกอตเนี่ยครับทั้งๆที่ไมค์สกอตเนี่ยยังรายชื่อของเขาเนี่ยยังอยู่ในผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ
อ่าฮะ
แต่ทีมต้องทำการ activate มาก่อน ไม่งั้นไม่ถึง แปด คน ซึ่งจริงๆ แล้วทีมเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาไมค์สกอตลงทำการแข่งขันอยู่แล้วครับพอเปิดเกมมาวันนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่เกมเนี่ยน่าสงสารมากๆครับพอมีพากย์เสียงในสนามปุ๊บเนี่ยเอ้ายินดีต้อนรับทีม
อือ
Sixers โหวิ่งกันมาอยู่ สี่ห้า คนเท่านั้นเองครับมันแปลกมากๆ นี่คือผลกระทบแบบเต็มๆจริงๆ แต่วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีของ
อือฮึ
rookie ทั้ง สอง คนในทีมนะครับเริ่มที่ draft อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ครับไทริสแม็กซี่แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นผู้เล่น draft รอบสองนะครับนั่นก็คือไอเซโจ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือดาโคต้ามาไทอัสครับคนนี้คือผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft นะครับทั้ง สาม คนนี้นะครับได้ลงเป็นผู้เล่นตัวจริง ครั้งแรกในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเอง แล้วแต่ละคนเนี่ยลงระดับ สี่สิบ กว่านาทีทั้ง สาม คนเลยครับโอ้โหถือว่าวันนี้นี่คือแบบว่ามีอะไรระเบิดฟองออกกันออกมาเลย
เต็มที่เลยค่ะวันนี้
ที่มีตัวจริงคนเดียวนั่นคือแดนนี่กรีนครับแล้วก็เข็นเอาเดไวท์ฮาวเวิร์ดเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้เล่น
อืม
ห้า ตัวแรกเช่นเดียวกัน แล้ววันนี้ก็ต้องชื่นชม rookie อย่างไทริสแม็กซี่จริงๆนะครับโอ้โหวันนี้นี่ต่อสู้แบบเต็มที่จริงๆแบบพร้อมลุยจริงๆว่าจะเป็นการยิง
ค่ะ
สาม คะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้มเนี่ยวันนี้นี่คือแสดงศักยภาพเลยว่าถ้าเขามีโอกาสเล่นแบบนี้เนี่ยเขาทำได้นะเขาทำแต้มให้กับทีมได้วันนี้นี่พยายามล่าแต้มเต็มที่เลยครับไม่ได้สนใจอะไรมากมายเลยคือคล้ายๆกับด็อกริเวอร์นี่คือบอกว่ามีเท่าไหร่ใส่ไปเลยใส่ให้เต็มไปเลยนี่คือสิ่งที่คือด็อกริเวอร์นี่เขาบอกเลยครับเพราะว่ามันเหลือผู้เล่นใช้งานจริงๆนี่แค่
ค่ะ
เจ็ด คนนะครับเดอะไวท์ฮาวเวิร์ดนี่ก็เต็มที่แล้วจริงๆ
เออ
ต่อสู้กับนิโคลาโยคิชแบบเหนื่อยแทนเลยเพราะว่าไม่แทบจะไม่มีตัวเปลี่ยนเลยครับแดนนี่กรีนวันนี้ก็เต็มที่ยิง สาม คะแนนช่วยทีมป้องกันแบบอ่ะเล่นไปให้มันจบเกมไปสู้ตายให้ได้จริงๆแต่อย่างที่บอกครับว่าตัวจริง
อืม
สาม จาก ห้า คนนี้นะครับเป็น rookie บ้างเป็นผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft แบบนี้เนี่ยสุดท้ายพอเกมมันยาวเนี่ยมันสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะว่าเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยถือว่าเหนือกว่าเยอะครับและสุดท้ายพวกเขาก็แพ้ไปครับผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับไทริสแม็กซี่ครับสามสิบเก้า
ค่ะ
แต้ม เจ็ด rebound หก assist field goal ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับเดไวท์ฮาวเวิร์ดสิบเอ็ด แต้ม สิบเอ็ด rebound สอง assist field goal หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น double double นะครับวันนี้นี่คือเต็มที่กันแล้วจริงๆ ในส่วนของไทริสแม็กซี่ในวันนี้เนี่ยนะครับเฉพาะครึ่งแรกนะครับเขากดไปถึง
ค่ะ
ยี่สิบสอง แต้ม ซึ่งถือว่ามากที่สุดในฤดูกาลนี้แล้วนะครับสำหรับผู้เล่นของ
เออ
Sixers ที่สามารถทำแต้มได้เยอะขนาดนี้ในครึ่งแรกครึ่งเดียวแบบนี้ และมากไปกว่านั้นครับการกดไป สามสิบเก้า แต้มวันนี้เนี่ยทำให้ตัวของไทริสแม็กซี่เนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ในฐานะ
ค่ะ
rookie และสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกนะครับครั้งแรกในชีวิตการเล่นของตัวเองแบบนี้ครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นี่ถือว่าโอ้โหใช้ได้เลยนะไทริสแม็กซี่ถ้าเขามีโอกาสเนี่ย
อ่าฮะ
เขาทำได้จริงๆครับ และการพ่ายแพ้วันนี้ของ Sixers ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกเกมแรกในฤดูกาลนี้ของตัวเองนะครับ น่าเสียดายแทนจริงๆนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีเรื่องไวรัสโควิด
ค่ะจริงค่ะ
สิบเก้า เนี่ย
อืม
ทีมของเขาอยู่กันเต็มๆเนี่ย วันนี้อาจจะต่อสู้ได้ดีกว่านี้ แล้วก็สนุกกว่านี้ และสุดท้ายอาจจะไม่แพ้ในบ้านก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ
เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยใน เอ็น บี เอ ไม่เหลือทีมไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่ในบ้านยังไม่แพ้ใครเลย ตอนนี้คือแพ้กันครบทุกทีมแล้ว เรามาติดตามชมกันนะครับว่าเช้าวันอังคาร เจ็ดโมงครึ่งครับพวกเขาจะเดินทางไปเยือนแอตแลนตา hawks เนี่ย joel embiid กับเบนซิมมอนส์เนี่ยจะกลับมาได้หรือเปล่า รอตามข่าวกันนิดนึงฮะ
ในฝั่งของเดนเวอร์นักเก็ตเกมวันนี้พวกเขาจะยังคงไม่มีไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์หายไปนานเลยนะคะเนี่ยคิดถึงแล้วค่ะเนื่องจากยังคงอยู่ในโควิด
ครับ
สิบเก้า โปรโตคอลเปิดเกมมาวันนี้ค่ะสำหรับเกมวันนี้นะคะพวกเขาจะต้องเก็บชัยชนะให้จงได้ในเมื่อคู่ต่อสู้เนี่ยไม่พร้อมแบบนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดเปิดเกมมาค่ะถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่แรงแต่ก็ตามสไตล์ของนักเก็ตนะคะค่อยๆเล่นค่อยๆอัดค่ะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยผลัดกันนำผลัดกันตามอยู่ถึงสิบครั้งแต่พอเปิด
แน่นอน
quarter ที่สามมาค่ะโอ้โหเร่งเครื่องน่าดู
ใช่
จนบางช่วงในนำห่างไปถึงยี่สิบสองแต้มพวกเขาก็ครองเกมแล้วก็ชนะไปได้แบบชิวๆผลงานของผู้เล่นในวันนี้นิโคลาโยคิชสิบห้าแต้มเก้า rebound สิบสอง assist field goal เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะเล่นสบายๆเลยนะคะเนี่ยเกือบจะ triple double ด้วยแกรี่แฮร์ริสยี่สิบเอ็ดแต้มสาม rebound field goal ห หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามคะแนนวันนี้กดไปถึง ห้า ลูก จบเกม Denver Nuggets เอาชนะ Philadelphia เซเว่นตี้ sixers หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสาม สำหรับเกมวันนี้ค่ะ ตัวจริงของ Denver Nuggets ในลงสนามไม่เกินคนละ สามสิบ นาทีก็เบาๆหน่อยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะ พวกเขาจะต้องเจอทีมที่กำลังคึกมากในขณะนี้ นั่นก็คือ New York Knicks ค่ะ เป็นการเล่นแบบ สอง เกมติดด้วยค่ะ พรุ่งนี้ หก โมงห้ามพลาดค่ะ เราไปต่อกันที่ Dallas Mavericks เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Orlando Magic
สำหรับ Orlando Magic เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยโหขาดผู้เล่นเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานไอแซคที่ยังไม่สามารถกลับมาทำการแข่งขันได้เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยต้องพักฟื้นนะครับหลังจากที่ผ่าตัดรักษาเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกมากไปกว่านั้นเนี่ยพวกเขายังไม่มีไมเคิลคาร์เตอร์วิลเลียมนะครับชูมาโอกีกีอัลฟารุกอามีนูนี่ก็ไม่มีครับและล่าสุดอย่างที่บอกครับเมื่อ
อือฮึ อือฮึ
สอง เกมที่ผ่านมาครับมาเคลฟ็อกซ์นี่ก็เอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกเหมือนกันพักยาวฤดูกาลนี้ไม่สามารถทำการแข่งขันได้น่าเสียดายมากๆนะครับสำหรับคนนี้และอีกคนหนึ่งนี่นะครับนั่นคืออีวานฟอนเย่ครับเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่
อือฮึ ค่ะ จริงค่ะ อือฮึ
ห้า ติดต่อกันแล้วนะครับที่เขาไม่สามารถทำการแข่งขันได้นี่ก็เป็นตัวหลักอีกหนึ่งคนเขามีอาการบาดเจ็บที่หลังครับทีมจึงต้องให้พักก่อนนะครับเอาให้หายจริงๆแล้วค่อยกลับมาลงทำการแข่งขันเกมเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหออร์แลนโดแมจิกนี่เละเทะจริงๆเจอฮิวสตันร็อกเก็ตเนี่ยกดยับเลยครับถล่มไป
ค่ะ
สี่สิบสอง แต้มวันนี้พวกเขาตั้งใจใหม่ครับวันนี้ไม่ยอมให้แพ้เละเทะขนาดนั้นวันนี้ตั้งใจสู้มากๆนำโดยอดีต
ค่ะ
All Star ของทีมนะครับนั่นก็คือเซนเตอร์ของทีมนิโคลาวูสวิชครับวันนี้เนี่ยกดวงในเป็นว่าเล่นเลยครับรวมถึงยิงสามคะแนนก็ได้คนนี้ถือเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมจริงๆนะครับวันนี้กดไป สามสิบ แต้มเขาก็พยายามเต็มที่ครับร่วมกับแอรอนกอร์ดอนตัวสำคัญอีกหนึ่งคนของทีมครับแม้วันนี้ภาพรวมในการยิง field goal ทั้งหมดเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับสามคะแนนก็ไม่ค่อยดีแต่เขากระตือรือร้นครับช่วยทุ่มเทในการเล่นกับเกมครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับเนี่ยวันนี้พยายามเต็มที่จริงๆทดพยายามจะทดแทนทุกคนที่ขาดหายไปรวมไปถึง
ค่ะ อืม
rookie ของทีมครับนั่นก็คือโคลแอนโทนีก่อนหน้านี้เขาก็มีผลงานที่ดีนะครับแต่วันนี้ครับพอมาเล่นเป็นตัวจริงยาวๆแล้วเนี่ยผลงานหลักๆของทีมยังไม่ค่อยดีนะครับเขาต้องมีการ
อือฮะ
run เกมที่ดีกว่านี้คุมเกมที่ดีกว่านี้สร้าง play ให้กับเพื่อนที่ดีมากกว่านี้ครับถือว่าต้องมาทดแทนมาเคลฟอลยาวๆเลยครับซึ่งในจุดนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับสำหรับ rookie คนหนึ่งแม้ว่าจะเป็นรองยังไงก็ตามเนี่ยวันนี้เขาก็สู้ตายอย่างที่บอกนะครับบางช่วงเนี่ยโดนนำห่างไปถึงสิบหกแต้มแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังพวกเขาก็ run สู้ครับกลับมาแซงได้เฉยเลยไม่น่าเชื่อจริงๆแต่สุดท้ายครับไม่ไหวก็คือไม่ไหวจริงๆดัลลัสแมฟเวริกก็แซงไปได้
ค่ะ อืม
และสุดท้ายแมจิกก็แพ้อีกครั้งหนึ่งครับผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับนิโคลาวูสวิชครับสามสิบแต้มสิบห้า rebound นะครับเป็น double double field goal ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับถือว่าดีมากๆเลยแอรอนกอร์ดอนครับสิบหกแต้มสี่ rebound ห้า assist field goal สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับการพ่ายแพ้วันนี้ของ Orlando Magic เนี่ยครับในฐานะทีมเยือนเวลาไปเจอกับ
อะฮะ
Dallas Mavericks เนี่ยเขาแพ้มาถึงเก้าปีติดเลยนะครับเก้าเกมรวด
โอ้ โฮ
ไม่ไหวจริงๆสำหรับทีมในฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกเนี่ยปีปีหนึ่งฤดูกาลหนึ่งเนี่ยจะเจอกันแค่สองครั้งนะครับเหย้ากับเยือนแมจิกเวลาไปเยือนดัลลัสแมฟเวริกทีไรเนี่ยยังไม่ชนะสักทีครับเก้าฤดูกาลมาแล้วเนี่ยโอ้โห เราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าจะมีสักฤดูกาลหนึ่งไหมเวลามาเยือนแล้วจะชนะได้เนี่ยและวันนี้ครับถือว่าเป็นเกมที่สองแล้วนะครับที่ทีมของพวกเขาเนี่ยไม่มีมาเคลฟอลนับวันนับวันเนี่ยการขาดของมาเคลฟอลไปเนี่ยมันจะส่งผลให้กับทีมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวของมาเคลฟอลเนี่ยในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าออกตัวได้ดี
อือ อือ ค่ะ
เป็นฤดูกาลที่ดีของเจ้าตัว
อือ
แล้วก็เป็นฤดูกาลที่ดีของตัวเขากับทีมมากๆครับค่อยๆเข้ากับทีมได้มากขึ้นเรื่อยๆ แสดงศักยภาพอดีต draft อันดับหนึ่งนะครับคนนี้เนี่ยน่าเสียดายจริงๆ และตั้งแต่ที่เปิดฤดูกาลมาร้อนแรงครับชนะมา สี่ เกมรวดเนี่ยตอนนี้พวกเขาเนี่ยชนะ
อ่าฮะ
สอง แพ้ สี่ เกมรวดเหมือนกันครับโอ้โหตอนนี้ถือว่าย่ำแย่มากๆ เกมหน้าก็เจอของแข็งเหมือนกันครับเจอกับมิลวอกกี้บัคเช้าวันอังคารนะครับเจ็ดโมงห้ามพลาดครับ
ในขณะที่ฝั่ง Dallas Mavericks พวกเขาก็ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้าเช่นกันค่ะ
ครับ
วันนี้ทั้งจอร์ลิชาสันค่ะ จาเลนแบรนสัน แล้วก็โดเลียนฟินนี่สมิธเนี่ยไม่ได้ร่วมเดินทางกลับมากับทีมนะคะ หลังจากที่คว้าชัยชนะกับเดนเวอร์นักเก็ตแต่ก็ไม่ได้มีรายงานว่าพวกเขาเดินทางแยกกลับมาส่วนตัวหรือว่าอยู่ที่นู่นแต่อย่างไรค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะพวกเขาเนี่ยเข้าสู่โควิด สิบเก้า โปรโตคอลเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งในนั้นค่ะมีผลตรวจเป็นบวกตามข่าวเนี่ยไม่ได้รายงานนะคะว่าเป็นผู้เล่นคนไหน
อืม
ดังนั้นวันนี้ทีมจึงขยับเอาทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริง และก็ใช้งานมากเป็นพิเศษนะคะ โดยมี trae เบิร์กเนี่ยเป็นตัวสำรอง และพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ยิง สาม คะแนนได้ดีมาก และการยิง สาม คะแนนวันนี้ของ Dallas Mavericks คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าชัยชนะพวกเขายิงลงถึง
มากเลยครับ
ยี่สิบ ลูกในขณะที่ Orlando Magic เนี่ยยิงลงเพียงแค่ หก ลูกเท่านั้นค่ะ
โอ้โหห่างกันเยอะเลย
เฉพาะทีม Hardaway Junior เนี่ยก็ยิงลงไปถึง แปด ลูก เจอ trae เบิร์กไปอีก เจ็ด ลูกค่ะ สองคนนี้นะคะ ยิงมากกว่า Orlando Magic ยิงทั้งทีมอีกค่ะ
อืม
และด้วยความแม่นแบบนี้ค่ะ จึงทำให้ลูก้าเนี่ยวันนี้เล่นสบายค่ะ ส่งไปให้เพื่อนแอสซิสต์อย่างสบาย ถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมีfield goal ไม่ค่อยดีแต่วันนี้ค่ะ สามารถจัด Triple Double ได้สำเร็จนะคะ และการทำ Triple Double ครั้งนี้ของเขาค่ะ ถือเป็นครั้งที่ สอง ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ และเป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ของตัวเขาเองในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ แต่เกมวันนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ Dallas Mavericks เนี่ยขึ้นนำตอนจบครึ่งแรกค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเปิดมาอีกทีโดน run ชุดใหญ่ สิบห้า ต่อ หนึ่ง เป็นว่าตามอยู่อีก หก คะแนนค่ะ พวกเขาก็เร่งอีกทีเดินเครื่องเต็มแรงเลยค่ะ run สิบแปด ต่อ สอง กลับขึ้นมานำแล้วก็ครองเกมสามารถคว้าชัยชนะไปได้ ผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ ทีม Hardaway Junior สามสิบหก แต้ม ห้า rebound สอง assist field goal หกสิบเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนกดไป แปด ลูกค่ะ จากการยิง สิบห้า ครั้งเป็น หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ลูกาดอนชิก ยี่สิบ แต้ม สิบเอ็ด rebound สิบ assist field goal สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จบเกม Dallas Mavericks เอาชนะ Orlando Magic หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อ เก้าสิบแปด ชัยชนะวันนี้ของ Dallas Mavericks เนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะติดต่อกัน สาม เกมเลยนะคะ
อืม
แต่ปัญหาของเขาตอนนี้ค่ะ คือผลกระทบจากไวรัสโควิดสิบเก้า
ใช่ครับ
เนี่ยแหละค่ะ และเกมหน้าพวกเขาจะต้องเจอกับ New Orleans Pelicans วันอังคาร แปดโมงครึ่งต้องมารอติดตามชมกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะมีใครที่สามารถลงสนามเป็นตัวจริงได้บ้าง เรามาปิดท้ายกันที่คู่ที่สร้างประวัติศาสตร์กันค่ะ นั่นคือการเปิดบ้านของ Charlotte Hornets รับการมาเยือนของ Atlanta Hawks
หลังจากที่จบเกมเมื่อวานนะครับที่เจอกับ New Orleans Pelicans เนี่ยทาง
อือ
Hornets เนี่ยเขาก็เดินทางกลับเมืองชาร์ลอตครับเพื่อเตรียมตัวที่จะรับมือการแข่งขันแบบ สอง วันติดในวันนี้เนี่ยแหละครับซึ่งเกมวันนี้เนี่ยถือเป็นการเจอกันครั้งที่สองนะครับในฤดูกาลนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยทางชาร์ลอตเนี่ยไปเยือนนะครับแอตแลนตาฮอคส์ซึ่งวันนั้นเนี่ยโอ้โหกอร์ดอนเฮเวิร์ดเนี่ยร้อนแรงจริงกดแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่น
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็น บี เอ ครับกดไป สี่ สี่สิบสี่ แต้มพาทีมเอาชนะไปได้ แล้ววันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่พวกเขาเปิดหัวได้ดีครับนำโดยเดวันเต้แกรมครับที่วันนี้ใน quarter แรกเนี่ยกดไปถึง เจ็ด แต้ม แต่หลังจากนั้นเนี่ยการทำแต้มของเขาเนี่ยก็อาจจะหายไปครับแต่ก็ยังคงมีส่วนร่วมกับเกมนะครับสำหรับเดวันเต้แกรมแต่ในส่วนการทำแต้มเนี่ยในฤดูกาลนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับยิงไม่ค่อยดีเลยบทบาทในทีมต่างๆเนี่ยหายไปหากเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
แต่วันนี้พวกเขาได้ พี เจ วอชิงตันครับนี่โอ้โหวันนี้นี่สู้เต็มที่จริงๆ ในจังหวะที่บิสแม็กบิยอมโบเนี่ยมีปัญหาการฟาวล์พี
อือฮึ
เจ วอชิงตันเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นเซนเตอร์นะครับตำแหน่ง ห้า เนี่ยต่อสู้กับคลินต์คาเพล่าของแอตแลนตา hawks ได้เป็นอย่างดีเลยครับมันจะเป็นการปะทะวงในการเก็บ rebound ป้องกันปากห่วงต่างๆ วันนี้ พี เจ วอชิงตันแสดงให้เห็นเลยครับว่าเขาสามารถขยับขึ้นไปเล่นตำแหน่ง ห้า ได้นะ ถ้าสมมติว่าทีมต้องการจริงๆ และอีกคนหนึ่งครับวันนี้ต้องชื่นชมอีกคนนั่นก็คือเทอร์รี่โรเชียครับเทอร์รี่โรเชียในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยผลงานของเขานี่ดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามเนี่ย
อือฮึ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีฉายาของเขาคือเทอร์รี่ Scary โรเชียใช่ไหมครับตอนนี้นี่เริ่ม scary อีกแล้วครับก่อนหน้านี้เนี่ยหายไปเลยความน่ากลัวไม่มีเลย
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้เขาทำได้ดีนะครับทีนี้เราไปพูดถึงผู้เล่นที่ทำแต้มเฉลี่ยอันดับหนึ่งของทีมครับนั่นคือกอร์ดอนเฮเวิร์ดวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนเกมแรกที่ทั้งคู่เจอกัน
อ่าฮะ
วันนั้นร้อนแรงจริงแต่วันนี้ครับแม้ว่าจะไม่ได้ร้อนแรงขนาดนั้นเนี่ยแต่การเล่นของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะให้เพื่อนการเปิดเกมต่างๆ
อืม
การทำแต้มระยะกลางที่จำเป็นต้องทำได้เนี่ยเขาก็ยังทำได้ดีจริงๆครับถือว่าเป็นตัวเก๋าของทีมที่มีประสบการณ์สูง แต่ story ของวันนี้ครับต้องยกให้กับ สอง ตัวสำรองของทีมทีเด็ดจริงๆครับคนแรกนี่คือเคเรปมาตินครับ
อือฮะ
วันนี้มาดีจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้าม สาม คะแนนนี่ก็มา
อืม
โดยเฉพาะในช่วง quarter ที่สี่เนี่ยเขาร้อนแรงจริงครับมีการข้ามเข้าไปยัดงามๆหนักๆสะใจแฟนๆจริงๆครับและอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับโหถ้าไม่พูดถึงวันนี้นี่โดนถล่มแน่เลย
แน่นอนค่ะไม่แน่
แน่นอนเลยครับนั่นคือ LaMelo Ball ครับ draft อันดับ สาม ของปีนี้เนี่ยนะครับโอ้โหวันนี้เนี่ยแสดงศักยภาพจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเกมเร็ว
ค่ะ อืม
การ rebound การสร้าง play เพื่อนการยิง สาม คะแนน การยิงระยะกลางการข้ามเข้าไปทำแต้ม วันนี้นี่ทำได้เด็ดจริงๆครับไม่น่าเชื่อจริงๆเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีสื่อมีแฟนๆหลายๆคนเนี่ยเขาก็แบบยังสงสัยนะครับว่า
ยอดเยี่ยมมากค่ะ จริงค่ะ
เออจะเก่งจริงหรือเปล่าเนี่ยอยู่ในลีกออสเตรเลียมาเนี่ยก็ยังเล่นแบบธรรมดายิงก็ท่าแปลกๆอะไรแบบนี้เนี่ยเหมือนพี่คนโตของเขาในช่วงแรกๆเนี่ยนะฮะแต่ตอนนี้วันนี้เดินโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยโหแสดงศักยภาพให้เห็นเลยครับเขากลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ
อืม อือฮึ
เอ็น บี เอ แล้วนะครับที่สามารถทำ Triple Double ได้ครับในวันนี้ก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยเพิ่งพูดถึงเองนะครับว่า
ใช่ค่ะ
จังหวะท้ายเกมเนี่ยเหมือนจะพยายามอยากจะทำ assist อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ต้องเร่งไม่ต้องทำอะไรเลยครับเกมของเขาเนี่ยดูดีจริงๆวันนี้นี่คือแบบดูมีราศี
นะคะ อือฮึ
star นี่จับเลย นั่นคือสาเหตุว่าทำไมบางสื่อเนี่ยถึงยกให้เขาเป็นตัวเต็งเลยนะครับว่าที่
ค่ะ
rookie แห่งปีครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของเขาครับแล้วก็เป็นเกมที่ดีมากๆของตัวเขาเองกับทีมด้วยครับสุดท้ายเนี่ยวันนี้นะทั้งสองทีมต่อสู้กันได้ดีนะครับแต่เป็นช่วงท้าย
ค่ะ
quarter ที่สามเข้ามาเนี่ยชาร์ลอตฮอร์เน็ตค่อยๆนำไปเรื่อยๆครับนำไปเรื่อยและสุดท้ายเนี่ยก็เข้าป้ายครองเกมเอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับ
อืม อืม
LaMelo Ball ครับยี่สิบสอง แต้ม สิบสอง rebound สิบเอ็ด assist ครับ field goal หกสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนน หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับยอดมากๆเลยวันนี้เทอร์รี่โรเชียครับยี่สิบสาม
อืม
แต้ม สี่ rebound สอง assist field goal ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ต้องขอพูดถึงลาเมโลบอลกันต่อสักหน่อยครับ
เออ แน่นอนค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามชาร์ลอตฮอร์เน็ตมาโดยตลอดเนี่ยตั้งแต่ฤดูกาลเปิดมาเนี่ยจะไม่สงสัยเลยว่าทำไมครับชาร์ลอตฮอร์เน็ตถึงเป็นทีมอันดับหนึ่งของ เอ็น บี เอ ในตอนนี้เนี่ยนะครับที่สามารถทำแอสซิสต์ประเภททีมนะครับมากที่สุดครับนั่นคือ
ค่ะ
ยี่สิบเก้าจุดสอง ครั้งต่อเกม
อือฮึ
นี่คือมากที่สุดแล้วในตอนนี้แต่เท่านั้นไม่พอครับชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยถือว่าเป็น top three นะครับในการเล่น fast break หรือจะเป็นเกมสวนกลับต่างๆเพราะอะไรเพราะว่าหลักๆและสาเหตุนี่คือมาจากลาเมโลบอลทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆดูนะครับสมมติว่า rebound ปุ๊บเนี่ยโอ้โหลาเมโลบอลนี่พุ่งพรวดคนแรกเลยวิ่งปรูดเลยสร้าง
เออ
play ส่งให้เพื่อนยิงบ้างเลบ้างยัดห่วงบ้างหรือตัวเขาเองจะยิงสามหรือจะข้ามเข้าไปทำแต้มเองเนี่ยสุดท้ายแล้วเกมต่างๆเนี่ยมันจะเปิดมาจากลาเมโลบอลทั้งนั้นเลยสังเกตว่าพอเขาลงมาปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
เกมของชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยจะไหลลื่นมากๆครับถ้าเกิดเทียบกับเดวันเต้แกรมเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าตอนนี้เนี่ยลาเมโลบอลเนี่ยค่อนข้างดีกว่าจริงๆพอเขาลงมาในสนามนี่คือความน่าภูมิใจจริงๆนะครับแม้ว่าพ่อของเขาเนี่ยพ่อของเขาคือลาวาบอลเนี่ยนะเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับขี้โม้ขี้คุยนิดนึงเนี่ยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองลึกลงไปเนี่ย
ค่ะ จริงค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ อือฮึ
ลูกชายของเขาทั้งสองคนนี่คือ top draft top three นะครับเนี่ยอันดับสาม
น่าภูมิใจจริงๆค่ะ
หนึ่งในสามเนี่ยของของลีกในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาลอนโซบอลนี่คือ
อืม
draft อันดับสองปี สองพันสิบเจ็ด
อือฮึ
คนนี้นี่คือล่าสุดเลยอันดับสามปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยนะโอ้โหสุดยอดมันไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับการที่จะเข้าสู่ เอ็น บี เอ เนี่ยมันยากมากๆยากมากๆเลยนี่คือ top three ในการ draft เข้า เอ็น บี เอ ครับมันยากมากๆไม่น่าเชื่อเลยว่าว่าจะทำได้แต่เขาก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าลูกชายของเขาเนี่ยมีดีจริงๆซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ค่อยๆมีดำเนินฤดูกาลของตัวเองไปได้อย่างที่ดีนะครับแม้ว่าลอนโซบอลตอนนี้จะไปอยู่กับ
ค่ะ
New Orleans Pelicans เนี่ยตอนแรกอยู่กับ Lakers ด้วยตอนนี้ก็คือมีฤดูกาลที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยน้องชายจะค่อยๆรัศมีจะค่อยๆกลบพี่ชายก็ตามเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยครับตอนที่ลอนโซบอลเป็น rookie ปี สองพันสิบเจ็ด กับ LA Lakers เนี่ยเขาก็เคยสร้างประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดครับที่สามารถทำ
อะฮะ
triple double ได้แม้จะเป็นช่วงสั้นๆก็ตามเนี่ยตอนนั้นก็ทำได้ในวัย ยี่สิบ ปี สิบห้า วันทำลายสถิติของ
ค่ะ
lebron James ไป สี่ วัน ซึ่งก็ถือว่าสุดยอดมากๆแต่ในช่วงปลายฤดูกาลเดียวกันเนี่ยนะครับมาเคียวฟอลส์ครับก็สามารถทำลายสถิติของลอนโซบอลได้ด้วยวัย
อือฮึ
สิบเก้า ปี สามร้อยสิบเจ็ด วันครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับสถิติยังคงอยู่จนมาเจอลาเมโลบอลเนี่ยครับตระกูลบอลก็มาทวงสถิติกลับไปครับแต่คราวนี้เป็นคนน้องนะครับลาเมโลบอลสามารถสร้างสถิติใหม่ขึ้นมาหมดเลยครับ
อะฮะ ค่ะ
สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยสี่สิบ วันครับไวมากๆทำลายสถิติของมาเคลฟอลไปด้วยความไวกว่าถึง
อือฮึ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันครับนี่คือไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ
สุดยอดมากๆเท่านั้นยังไม่พอนะครับการทำ Triple Double ครั้งนี้ของลาเมโลบอลเนี่ยนอกจากสร้างประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ แล้วเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะเขายังเป็นผู้เล่นที่ทำเร็วที่สุดครับของประวัติศาสตร์ทีมชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยแหละครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคมบ้าวอลเกอร์ทำเอาไว้นะครับ
อืม ค่ะ
ยี่สิบ เกม ตอนสมัยที่เขาเป็น rookie เนี่ยพอ ยี่สิบ เกมทำ triple double ได้ครั้งแรก
อืม
แต่ของลาเมโลบอลครับโอ้โห สิบ เกมเท่านั้นครับโหห่างกันเป็นเท่าตัวครับนี่นี่คือความไม่ธรรมดา และยังถือว่าเป็นคนแรกของทีมนะครับในฐานะที่เป็นตัวสำรองแล้วสามารถทำได้ขนาดนี้ครับโอ้โห
อืม นั่นน่ะสิคะ <chuckles>
สุดๆจริงๆครับ
ค่ะ
นับวันเนี่ยนะครับการเล่นของ LaMelo Ball เนี่ยจะดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
การเล่นที่แบบมีความคึกความทุ่มเทความตั้งใจต่างๆเนี่ยมาแสดงให้เห็น sense ของเขาในการเล่นครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายต่างๆ การยิงเนี่ยนับวันเนี่ยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคิดดูดีๆนะวันนี้แค่
ค่ะ
สิบ เกมแรกเท่านั้นนะครับถ้าเกิดยังเป็นทรงนี้เนี่ยและเล่นต่อไปเรื่อยๆ
อือฮึ
สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนี่ยทุกอย่างในการเล่นของเขามันจะง่ายขึ้นครับเขาจะเห็นเกมที่มันแบบมุมมองอย่างพวกเราคนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยมองไม่เห็นหรอกว่าจะจ่ายแบบนี้เนี่ยจะส่งแบบนี้เนี่ยจะ
อ่าฮะ
run แผนแบบนี้เนี่ยเดี๋ยว LaMelo Ball จะทำให้ดูครับนี่คือสิ่งที่ว่าทำไมครับเขาถึงเป็น draft อันดับ สาม ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับเก่งมากๆครับต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งนี้ของตัวเขาเลยครับเกมหน้านะครับพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวยอร์กนิกส์ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่คึกมากๆในฤดูกาลนี้วันอังคารเจ็ดโมงนะครับสนุกแน่นอนครับ
อืม ค่ะ ในฝั่งของ Atlanta Hawks หลังจากที่ออกตัวมาดีในช่วงต้นฤดูกาลมาตอนนี้ก็ฟอร์มหลุดค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะเริ่มแข่งวันนี้เนี่ยเขาแพ้มา สาม เกมติดแล้วนะคะ
อืม
และการแข่งขันในวันนี้ค่ะ พวกเขามีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกค่ะ ขยับเอาตัวบอกดานบอกดานโนวิชขึ้นมาเป็นตัวจริงค่ะแทนแคมเรดิชที่ตอนนี้นะคะ มีอาการติดขัดกับฟอร์มการเล่นของตัวเขาเอง เปิดเกมมาวันนี้ค่ะดูเหมือน Hawks เนี่ยจะทำได้ดี แต่เกมเนี่ยเริ่มไปสักพักเดียวเองค่ะบอกดานบอกดานโนวิชเนี่ยก็ต้องออกไปจากสนาม เนื่องจากมีอาการเจ็บเข่าค่ะ ยังไม่มีรายงานนะคะ ว่าอาการของเขาเนี่ยรุนแรงมากแค่ไหน ต้องหิ้วปีกออกจากสนามเลยนะคะน่ากลัวมากๆค่ะ การเล่นของ trae young ตัวหลักของทีมวันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนแรงนะคะ field goal เนี่ยก็ไม่ค่อยดีค่ะ ยิง สาม คะแนนวันนี้ไม่มาค่ะ ยิง ห้า ลูกเนี่ยไม่ลงเลยสักลูกค่ะ ในเมื่อฟอร์มของ trae young ไม่มาแบบนี้การเล่นของ Atlanta Hawks วันนี้ค่ะ ดูหนืดๆค่ะ จอห์นคอลลินวันนี้ฟอร์มก็ไม่มาเช่นกัน ดูไม่ไหลลื่นค่ะ แต่พอไม่มีบอกดาบอกดานโนวิชแล้วเนี่ยทางทีมก็ต้องขยับเอาตัวแคมเรดิชขึ้นมาเล่นเกมรุกแทนนะคะทำให้วันนี้ค่ะแคมเรดิชเนี่ยสามารถทำแต้มได้มากที่สุดในทีม จากที่น่าจะอาศัยความได้เปรียบที่ Hornets เนี่ยเล่น สอง เกมติดค่ะ แต่พวกเขากลับทำไม่ได้เป็นรอง Hornets นะคะทำให้เกมวันนี้ค่ะพวกเขาแพ้เป็นเกมที่ สี่ ติดต่อกัน แล้วก็แพ้ Charlotte Hornets เป็นเกมที่ สอง ของฤดูกาลนี้ค่ะ ผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้แคมเรดิช ยี่สิบเอ็ด แต้ม ห้า rebound field goal สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดีอังเดรฮันเตอร์ ยี่สิบ แต้ม แปด rebound field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จบเกม Charlotte Hornets เอาชนะ Atlanta Hawks ไปได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยห้า
สำหรับ Atlanta Hawks เนี่ยครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวออกมานะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยไม่นับเกมนี้นะครับแพ้มา
อือฮึ
สาม เกมรวดอย่างที่แอดมินตูนพูดเนี่ยตอนทีมเนี่ยมีการพูดคุยระหว่างการศึกษาเทปคู่แข่งกันเนี่ยนะครับจอห์นคอลลินเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมาครับเขาบอกว่าเขาไม่ค่อย
ค่ะ
happy ไม่ค่อยพอใจกับการเล่นของ trae young ครับเหมือนจะเหมือน trae young เนี่ยจะถือบอลไว้นานจะยิงเยอะจะไม่ค่อยส่งให้กับเพื่อนมากเกินไปครับมันก็เลยทำให้เกมเนี่ยค่อนข้างสะดุดไม่ค่อยไหลลื่นนี่คือสิ่งที่จอห์นคอลลินเนี่ยเขาคิดมันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยแพ้มา
อืม ค่ะ
สาม เกมรวดนะครับก่อนที่จะรวมเกมนี้ด้วยเป็นสี่เนี่ยนะฮะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่พูดคุยประชุมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวของ trae young เองเขาก็ไม่ค่อยพอใจเหมือนกันครับเพราะเขาไม่ได้คิดเหมือนที่จอห์นคอลลินคิดเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยเล่นดีแล้วผลงานของเขาเนี่ยมาได้ดีมากๆแล้ว
อือฮึ
แต่สุดท้ายครับพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดูในเกมครับแม้ว่าจะมีการส่งให้กันแต่จริงๆแล้วลึกๆข้างในเนี่ยเคมีต่างๆในทีมเนี่ยมันต้องแกว่งแน่นอนครับและนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับแพ้สี่เกมรวดครับถ้าเกิดยังแก้สถานการณ์นี้ไม่ได้เนี่ยนะครับไอ้ปัญหาภายในต่างๆของทีมเนี่ยยาวๆไปในฤดูกาลยาวๆไปเนี่ยแทนที่
อืม
Atlanta Hawks ที่มาดีๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยโหมาดีมากๆเลยตอนนี้เริ่มแกว่งอีกแล้วเรามารอชมครับว่าพวกเขาจะแก้ไขอะไรได้บ้างไหมฮะ
อือฮึ ค่ะจากที่พวกเขาเนี่ยออกตัวมาดีๆค่ะชนะสี่แพ้หนึ่งนะคะกลับกลายเป็นตอนนี้ค่ะชนะสี่แพ้ห้าเลยค่ะและเกมหน้าพวกเขาจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Philadelphia seventy-sixers วันอังคาร เจ็ดโมงครึ่งค่ะจะไหวไหมคะเนี่ยและสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้
เรามาปิดท้ายกันด้วย Play of the Day ครับวันนี้เนี่ยทีเด็ดจริงๆครับขอยกให้กับ Terry Scary Rozier ครับโหลูกนี้หนักจริงๆครับเขาไขว้หลังหลบเสร็จแล้ว หนึ่งสอง แล้วจับยัดห่วงเลยโอ้โหหนักมากๆลูกนี้ Scary มากๆสมชื่อจริงๆครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะบรรยายความประทับใจที่มีต่อ LaMelo Ball เนี่ยลงมาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะท้ายสุดนี้นะคะเดินทางสู่แสน sub ค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์ค่ะ
กดซับไปด้วยนะครับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ